สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันดีนะครับหยกมณีได้คลอดลูกสาวนะครับ ซึ่งลูกตัวนี้เป็นลูกแรกของหยกมณีนะครับ เนื่องจากลูกตัวแรกเนี่ยคลอดตัวใหญ่คลอดแล้วเสียชีวิตไป ทำคลอดไม่ทันนะครับ ตัวที่ 2 ก็แท้งตอน 5 เดือนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกที่สมบูรณ์และมีชีวิตอยู่ครับของหยกมณีนะครับ ได้เป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาวของเจ้าเรือรบครับ เจ้าเรือรบของน้องโบ๊ทนะครับ มาผสมจริงครับ แข้งขาก็ยาวครับ ซึ่งลูกตัวนี้เป็นลูกที่ผมไม่ได้อัดอาหารนะครับ ไม่ได้ให้อาหารเลยระหว่างท้อง เพราะว่ากลัวคลอดยากนะครับ ก็เลยทำให้ลูกเขาตัวออกมาไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ เพราะถ้าใหญ่มากกลัวมีปัญหาเหมือนตัวแรกนะครับ ซึ่งก็ออกมาได้ดีสมบูรณ์นะครับ หน้าตาก็น่ารักนะครับ เป็นลูกสาวครับ ลูกสาวของเจ้าเรือรบนะครับ ของน้องโบ๊ทซื้อมาจากแพรวาฟาร์มนะครับ ก็แข้งขาก็สมบูรณ์นะครับ ก็ขายาวนะครับ ขาหลังยาวกว่าขาหน้านะครับ แม่ตอนนี้ก็ห่วงลูกอยู่นะครับ เพราะเป็นลูกสาวตัวแรก เขาก็พอคลอดใหม่ๆ ก็ขวิดลูก เพราะว่ากระตุ้นให้ลูกได้เดินเร็วๆนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจกว่าจะเลี้ยงได้มาได้ขนาดนี้ก็ทำผสมเทียมไปหลายรอบนะครับ ผสมเทียมไปหลายรอบมาก เพราะตอนก่อนหน้านี้หยกมณีอ้วนมากนะครับ ทั้งอ้วนแล้วก็หนา เพราะว่าเลี้ยงให้อาหารดีนะครับ ซึ่งควายตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาค่อนข้างแพง ช่วงควายราคาแพงนะครับ ตอนนี้ขายราคาถูกพร้อมลูกก็ยังไม่มีคนอยากจะซื้อนะครับ เพราะว่าราคาควายลงนะครับ พร้อมกับเป็นโรคระบาดด้วยในช่วงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้ก่อน ซึ่งเป็นลูกสาวก็ได้มีโอกาสที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้ต่อไปนะครับ ครับ ก็คลอดเมื่อคืนนะครับ ตอนเช้าก็ยัง นอนเล่นอยู่ นะครับ ซึ่งหยกมณี ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ ก็เพิ่งที่คลอดแล้วก็เริ่มจะให้อาหาร เพราะว่าเขาต้อง ใช้ นมในการเลี้ยงลูกนะครับ ก็เลยให้กินอาหารบ้างนะครับ เริ่มซื้ออาหารมาให้ทานแล้วนะครับ ซึ่งควายในคอก ทุกตัวนะครับ ก็จะทำอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือผสมติดยากเพราะเลี้ยง อาหารเยอะนะครับ เลี้ยงหัวอาหารเยอะ ให้หัวอาหารกินเยอะ เยอะจนอ้วนแล้วก็ผสมไม่ติดนะครับ ใครที่ผสมควายติดยากนะครับ ก็ลดอาหารลงนะครับ ลดอาหารลงอย่าให้อ้วนมากนะครับ ผอม ผสมง่ายนะครับ ส่วนอ้วนผสมยากจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็เลี้ยงดีนะครับ ช่วงควายราคาแพงก็ให้อาหาร อัดอาหารอย่างเต็มที่นะครับ ก็ช่วงนั้นก็ค่าอาหารก็เดือนละหลายพัน ตอนนี้ก็ลดลงไป นะครับ ตอนนี้ก็คือแม่ทองสุกนะครับ ทองสุกก็ จะคลอดสิ้นเดือนนี้แล้วครับ ใกล้ถึงเวลาคลอดแล้วครับ ตอนนี้แม่ทองสุก เป็นควายที่เชื่องพอสมควรนะครับ น้องทองสุก ส่วนหยกมณีตอนนี้ก็ ห่วงลูกนะครับ ห่วงลูกก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับหยกมณีครับ ก็เลี้ยงไปนะครับ ช่วงควายถูกก็ เลี้ยงไปก่อนนะครับ ช่วงแพงก็ค่อยขาย ออกไปนะครับ ซึ่งวงการควายก็รู้ๆกันดีนะครับ ตอนนี้ก็ราคาควายก็ตกพอสมควรนะครับ ตกราคาควายตก คนซื้อก็ไม่มีคน ก็ไม่มีเงินนะครับ ช่วงนี้ เกษตรกรก็ลำบากนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีเป็นวงกว้างนะครับ